สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูตามฤดูกาลค่ะ ฤดูกาลนี้ก็คือมีสะเดาเยอะแยะมากมาย สะเดาก็อยู่ในช่วงของสะเดาที่เป็นดอกนะคะ วันนี้เราก็เลยทำเป็นเมนูยำสะเดากุ้งสดมาฝากเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกก็คือสะเดาค่ะ สะเดาวันนี้เราซื้อมาในราคากำละ 20 บาทค่ะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะนำสะเดามาลวก เวลาในการลวกสะเดานะคะ เราก็จะลวกใช้เวลาทั้งหมด 1 นาทีค่ะ เพื่อที่จะนำไปยำค่ะ เมื่อลวกสะเดาครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในเวลา 1 นาที จากนั้นเราจะนำเขามาน็อกที่น้ำเย็นค่ะ ใช้เวลาในการน็อกที่น้ำเย็นนะคะ ประมาณ 5 นาที จากนั้นเราก็นำสะเดามาเด็ด พร้อมที่จะเตรียมนำไปยำค่ะ วัตถุดิบและขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็คือกุ้ง เราก็นำกุ้งมาลวกนะคะ ให้สุกค่ะ จะนำไปน็อกที่น้ำเย็นก็ได้ หรือว่าจะไม่น็อกก็ได้นะคะ เสร็จแล้วกลับมาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ สะเดาที่เราได้เด็ดเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ทั้งหมดออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มยำกันเลยค่ะ เริ่มแรกให้เราบีบมะนาวลงไปค่ะ และขั้นตอนนี้ค่ะ เหมือนเดิมเลย ก็คือปรุงไปและชิมไปค่ะ เอาความแซ่บของตัวเองเลยนะคะ บีบมะนาวเสร็จเรียบร้อย ต่อไปเราก็ใช้เป็นน้ำพริกเผาค่ะ ใส่ลงไปประมาณ 1 ช้อนชา ต่อไปค่ะ เราใช้เป็นน้ำเชื่อม ใส่น้ำเชื่อมลงไป ถ้าใครไม่สะดวกน้ำเชื่อม ไม่มีน้ำเชื่อม ใส่เป็นน้ำตาลทรายได้ น้ำตาลปี๊บได้ค่ะ และต่อไปค่ะ ความเผ็ด วันนี้เราใช้เป็นพริกแดงจินดานะคะ เป็นพริกสด ตำพอบุบๆค่ะ ใส่ลงไป วันนี้เราใช้ประมาณ 4-5 เม็ดค่ะ แต่ความเผ็ดก็แล้วแต่ปรับเอา จากนั้นเติมน้ำปลาลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำอุ่นก็ได้หรือว่าน้ำร้อนก็ได้ค่ะ จากนั้นก็ทำการคลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน ตรงนี้ก็เหมือนเดิมอย่างที่เคยพูดอยู่ตลอดนะคะ ว่าปรุงไปและชิมไป ส่วนใครชอบความนัวนะคะ ผงปรุงผงชูใส่ได้เลยค่ะในขั้นตอนนี้ ขั้นตอนต่อไปใส่กุ้งลงไป จากนั้นก็คลุกเคล้าเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้น้ำยำของเราซึมไปที่ตัวกุ้ง และขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่สะเดาลงไป แล้วก็ตามด้วยหอมแดงหั่นซอยค่ะ ต่อไปเราก็ทำการคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ ตรงนี้ใครที่ไม่ชอบความขมของสะเดาไม่เคยกินสะเดานะคะ แล้วไม่ชอบความขมเลย ก็คือเมนูนี้ไม่แนะนำนะคะ ไม่เหมาะเลยสำหรับคนที่ไม่ชอบอะไรที่ขมนะ สะเดาก็มีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลยนะคะ ก็เหมือนอย่างที่เขาพูดกันเลยค่ะ ก็คือหวานเป็นลมขมเป็นยานะคะ ถ้าใครอยากจะรู้ในเชิงลึกก็แนะนำให้ไป search Google เอาค่ะ ตอนนี้ยำก็ได้แล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็โรยพริกทอดลงไป พริกแห้งทอดค่ะ แล้วก็ต่อด้วยหอมทอดหรือหอมเจียวค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำยำสะเดากุ้งสดค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ กับวิธีการยำสะเดากุ้งสดที่ช่องอร่อยแบบบ้านๆทำให้เพื่อนๆได้รับชม ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะคะ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ